สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเจอยาย เนาะ แกจะเดินทางมาจากผาลัง ประมาณกี่โลนะ
โอ้
สี่ห้าสิบโลถึงไหม
มันก็ถึงมั้ง
ถึงอยู่เนาะ เดินทางมาจากสี่ห้าสิบโลเพื่อเอาลิ้นจี่นี้มาขายขายกิโลละหกสิบบาท
Wow.
ถ้าใครผ่านไปผ่านมา เด่นห้าเนาะธนพิริยะ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ เดินทางมาจากผาลัง โอ้ยังมีอีกเยอะไหม
มีเยอะอยู่ค่ะ
มีเยอะอยู่ อ๋อแล้วจะมาขายวันไหนอ่ะ
ยังไม่แน่นะเดี๋ยว
ยังไม่แน่เนาะ
ไม่กี่วันเนี้ย
โอ้ดูครับ
ถ้าได้ขายดีก็
ก็สวยนะเนี่ยมีแต่ ลูกสวยๆก็หวานดีนะครับใคร
มันสุกดีแล้ว
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผ่านไปผ่านมาหน้าธนพิริยะ นี่แหละที่ขายเต้าหู้อยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็จะ
ข้างๆเต้าหู้
อ่าเนี่ยช่วยหน่อย
ช่วยยายอุดหนุน
เก็บมาเยอะอยู่ใช่ไหม
เก็บมาเยอะอยู่
โอ้เยอะยังขายไม่ได้พอดีวันนี้เป็นวันหยุดด้วยไงก็เลยเงียบเหงาเนี่ยมานั่งอยู่เนี่ย ถ้าใคร
ไม่ ไม่ค่อยมีคนมา
ไม่ค่อยมีคนมาเนาะ โอ้เดินทางมานั่งไกลเดี๋ยวต้องกลับบนดอยอีกนะอ๋อ
มาตั้งไกล เออค่าน้ำมันยังไม่ได้นะนี่
แล้วเดี๋ยว ค่าน้ำมันยังไม่ได้อีกโอ้โห
ค่ะ
หรือว่าจะให้เหมาไหม
มาลำบากมากเลย
หรือว่าจะให้เหมาเลย
เหมาก็ได้
เหมาก็ได้เหรอเออเหมาก็ได้เหมาแล้วมันกินไม่หมดอ่ะ
Wow.
เหมาเอาไปขายต่อก็ได้
เหมาให้ไปขายต่อโอ้ กิโลละหกสิบบาทให้เหมาแล้วไปขายต่อ ถ้าเหมาให้ขายต่อได้เหมากิโลเท่าไหร่
ห้าสิบก็ได้แล้ว
โอ้
ลดลงมาสิบบาท
เหมากิโลห้าสิบ
โลไหน
ลดเหลือสิบบาท ลดเหลือสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบอ่ะห้าสิบอ่ะเออ
อ๋อ ถ้าผมเหมากิโลละสิบบาทนะ
เออเอาห้าสิบบาทนะโลไหนไม่เอาถึงหกสิบแล้ว
เออเนาะ ไม่เอาถึงหกสิบ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขายไม่หมดเดี๋ยวจะช่วยช่วยเหมาตอนนี้ใครสนใจก็ช่วยอุดหนุนก่อนนะครับ
อ่า
มามาบ่อยอยู่เนาะช่วงนี้ก็จะมาบ่อยเนาะ
เออ
เออมาบ่อยเพราะว่าบ้านเขาจะอยู่บนดอยเนาะเพราะว่ามันนานๆมาที
มาบ่อย
แล้วก็กว่าจะลงมาอีกทีถ้าหน้าฝนนี้ลำบากมากเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ลิ้นจี่สุกแล้ว หน้าฝนนี่ลำบากมากเลย
โอ้โห
ถนนไม่ค่อยดี
ดูครับกว่าจะลงมาได้เนี่ยหกสิบบาทนี่ถือว่าไม่แพงเนาะกว่าจะลงมาได้ค่าน้ำมันค่าอะไรอีกเนาะ
ห้าสิบบาทหกสิบบาท
ไม่ว่าถ้าขายหกสิบบาทนี่ก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงแล้ว
เออเนี่ยกว่าน้ำมัน
ขายไม่แพงแล้ว
ค่าน้ำมันค่าไปเก็บ
ปีนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ
นะ
ปีนี้ไม่ค่อยมีนะลิ้นจี่
ปีนี้ก็ไม่ค่อยมี
เออโดนลูกเนี้ย้
โอ
บางที่ก็โดนลูกเก็บอ่ะ
ครับ นี่ครับช่วยยายอุดหนุนหน่อยนะเพราะว่าถ้า ถ้าขายไม่หมดเย็นนี้เดี๋ยวผมค่อยเหมาไปเดี๋ยวค่อยเหมาไปขายต่อ ไม่ก็อาจจะเหมาไปแจกก็ได้เนาะ เดี๋ยวช่วยยายก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นก่อนว่าวันนี้เย็นนี้จะขายหมดไหม อ่ะเดี๋ยวรอดูกันครับ
ขายเรื่อยๆ